พื้นที่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ประมาณ สามไร่ค่ะ ส่วนพื้นที่ รอบๆตรงทำเกษตรก็จะเป็นจะปลูกพวกพริกพวก เออมีกล้วยมี ต้นผลไม้ต่างๆค่ะ มีบ่อเลี้ยงปลา คือไม่มีโครงการ ของเกษตรทฤษฎีใหม่มาแล้วก็เลยอยากร่วมเพราะว่า เออ เพราะว่าเออภาวะทุกวันนี้ฟ้าฝนมันก็ไม่ค่อยดีนะคะ เราจะทำแต่แต่การเกษตรจะทำนาก็ไม่ได้ก็ต้องมีเกษตรผสมผสานไป มีการ ขุดสระขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูก เกษตรผสมผสานไปเรื่อยๆนะคะ เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไป เพราะว่าแต่รอแต่น้ำฝนมันก็คงไม่ได้นะคะคิดมาทำแบบนี้ก็จะเปลี่ยน อยากเปลี่ยนวิถีเดิมๆนะคะก็คือ จากการที่เราไม่มีแหล่งน้ำ จากการที่เราไม่มีแหล่งน้ำจะปลูกผักเลี้ยงปลูกไก่เลี้ยงปลา แล้วก็ไม่มีไม่มี นี่นะคะแล้วก็เลย คิดบอกว่า ลดต้นทุนในการใช้จ่ายค่าครองชีพของเราก็จะลด แล้วทุกวันนี้เราก็ปลูกพริกปลูกอะไรก็ไม่ได้ซื้อค่ะมีต้นกล้วยมีอะไรก็ประทังไปลดรายจ่ายในครอบครัวได้ค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะ ส่วนมากมันก็ปลูกรวมๆกันเลยค่ะไม่ได้แบ่ง ก็เลยมีพื้นที่เหมาะสมใกล้น้ำอะไรเราก็ปลูกอันนี้ไปเลยค่ะปลูกสับสับสับกันไปนะคะ หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าเราปลูกถ้าตามตามความคิดนะคะถ้าเราปลูกเป็นไม้ยืนต้นไปหมด อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพื้นที่ตรงข้างล่างมันก็จะมันมันก็จะไปคุมไอ้ไอ้แสงแดด อันนี้มันก็จะปลูกพวกพริกพวกอะไรข้างล่างไม่ได้ ก็จะเลยจะเป็นตรงนี้สมมติว่าเป็นต้นกล้วยจะเป็นมะม่วงเป็นอะไรมันก็จะแสงแดดส่องลงมามันก็จะพืช ชนิดอื่นได้นะคะเป็นเป็นขาเป็นตะไคร้เป็นอะไรได้ข้างล่างนะคะ ให้แสงแดดส่องถึง ตามความคิดของของของพี่นะคะ ตอนนี้ที่ตอนนี้เราก็มีปลูกเออมีขนุนมะม่วง เอออะไรชะอม มีกล้วย มีข่า มีพริก มีมะนาว มีมะกรูดอะไรนี่ค่ะ มะเขือ ปลูกหลายอย่าง แต่อย่างละเล็กละน้อยไปนะคะ ถ้าผลผลิตตอนนี้จำหน่ายด้วยค่ะ มาเหลือเหลือเหลือจะเหลือตัวเองรับประทานก็จำหน่ายค่ะ เป็นพริกเป็นอะไรนี่ตอนเช้ามาก็เก็บไปจำหน่ายค่ะ ยังไม่ถึงปีนะคะ จ้ะเพิ่งได้มา ประมาณเมษาพฤษภานี่แหละค่ะ ที่ที่เขามาทำแล้วก็ลงมือมาปลูกซื้อบ้างก็เออพวกโครงการจัดสรรบ้างค่ะ ก็ได้เยอะอยู่ก็เห็นผลผลิตก็ ดีอยู่ค่ะ ภูมิใจก็คือเราเราสาเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ก็คือลดรายจ่ายในค่าครองชีพของเราจากไปซื้อพริกสิบบาทได้นิดเดียว กินแค่วันสองวันก็หมด อันนี้เราปลูกเองแล้วก็ได้จำหน่ายด้วย เพิ่มมีมีรายได้เข้ามาในครอบครัวด้วยค่ะ อีกหน่อยผลผลิตตัวอื่นอาจจะเป็นกล้วย หรือจะเป็น มะนาวอะไรแล้วก็จำหน่ายได้ค่ะ น้ำเราก็มี แล้วก็สูบขึ้นมาดันขึ้นมา ลดอะไรนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ก็ยัง เอาอะไรนะถังนะลงไปอันนี้ขึ้นมาค่ะ จากถังหิ้วแล้วก็มาลดเอาตอนนี้ แต่ว่าประปาก็กำลังจะเข้าเข้าไปแล้วเนี่ยก็เพิ่งเดินประปาเข้าไปค่ะ แต่ส่วนมากก็ไปเอากระสะ ไปหิ้วขึ้นมาก็มาลดมาลดมาลดนะคะ ก็มีพวกพริกนี่แหละค่ะ มีพริกมีมะเขือ พวกชะอม แต่ตอนนี้ก็ปลูกถั่วกับแตงกวา ก็ไปจำหน่ายแต่หมดหมดรุ่นแล้วเดี๋ยวก็ปลูกเพิ่มค่ะ มันเป็นตลาดแบบแบบ เออเราเราใส่รถไปขายเลยนะคะ ไปไปไปขายตามบ้านเลยนะคะ ไม่ไม่ค่อยลงตลาดนัด ตอนเช้าก็ไปเลย ความเป็นอินทรีย์ก็คือเราจะใช้แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงวัว แต่ก่อนมีมีมีเลี้ยงหมูด้วย หมูก็จำหน่ายออกตอนนี้ยังไม่ซื้อมาเลี้ยง ปุ๋ยคอกก็ลงเลยค่ะ ไม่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 ค่อยใส่เคมี ตอนนี้ก็น้ำหมัก น้ำหมักจากลูกยอ เอามาไล่แมลงค่ะ
ใช้เวลาปรับเปลี่ยนนานไหมครับ
เพราะเพราะว่าเราไปสามสี่ปีนี่นะคะเมื่อเมื่อก่อนก็ใช้เคมี ต่อมาใช้เคมีแล้วมันมัน มันไม่ยั่งยืนมันหมายถึงว่าเกษตร สมมติว่าปลูกข้าวเนาะ มันก็เขียวไม่ทนไม่นานนะคะ มันไม่เหมือนเราก็ใช้อินทรีย์เรา ก็เลยปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำหมักน้ำอะไรด้วยค่ะ เศษอะไรเราก็เอามาเทใส่นาเรานะคะ เพื่อจะได้เป็นปุ๋ย แกบ ที่บ้านมีโรงสี ค่ะ แกบก็เอามาใส่ที่นาตัวเอง ทั้งปุ๋ยคอกทั้งแกบเอามาใส่ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมาสามสี่ปีแล้วค่ะ ต่างค่ะต่าง เพราะว่า เราสังเกตจากพื้นดินเรานะคะ พื้นดินเรา พอเรามาใช้อินทรีย์ พื้นดินเรามันก็จะมีไส้เดือนมีอะไร เออเขาเขาจับไปขายเราก็ไม่ขาย เพราะว่าอะไรให้มันอยู่บำรุงดินนาเรา เยอะ ดินก็จะเป็นร่วนๆดำๆแล้วใช้เคมีเนี่ยดินจะเป็นขาวๆเลยนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่สวยไม่ขึ้น อืมอนาคตก็จะขยายเลี้ยง อนาคตก็จะปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดมันหมดอายุขัยของมันก็จะเพิ่มทดแทนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ให้ให้เกษตรตรงนี้อยู่ยั่งยืนไปเลยค่ะ เป็นเป็นเขตพื้นที่บ้านนางาม ตำบลส้มผ่อค่ะแต่แต่ว่าตัวเจ้าของเนี่ยอยู่บ้านส้มผ่อค่ะติดต่อโดยตรงเลยค่ะเจ้าของอนุธิดาชูรัตน์ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หก สอง สอง แปด แปดจ้ะ